แด่ความรู้สึกที่มีอยู่จริง แด่ทุกสิ่งที่แตกสลาย แด่ตัวเธอที่อยู่ข้างกาย แด่นิยายที่อยู่กับคุณ ขวัญแก้ว Story สวัสดีครับ วันนี้มีนิยายวายเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้คุณฟังนะครับ เรื่องชื่อเรื่องว่า รักของน้องขอจองให้พี่ ประพันธ์โดยชลธารเค รักของน้องขอจองให้พี่เป็นเรื่องที่ผู้เขียนสร้างสรรค์ขึ้นจากจินตนาการ บวกกับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นบนผืนโลกนี้ โชคชะตานำพาให้ใครบางคนต้องคู่กันผ่านอาการและเรื่องราวในอดีต เหนือสิ่งอื่นใด ยังแฝงไปด้วยความมหัศจรรย์เล็กๆที่หลายคนอาจจะได้เจอ แฮชแท็กอมยิ้ม เป็นแท็กที่ผู้เขียนตั้งใจสร้างอาจจะไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเกินกว่าความรักตรงไปตรงมา ย้อนกลับไปสมัยที่อมยิ้มเป็นสื่อแทนใจซึ่งมีความพิเศษเหนือกาลเวลา ลองให้อมยิ้มกับคนที่ชอบดูนะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญคุณนักอ่านทุกท่าน ไปสัมผัสกับอาการโชคชะตาและความรักกันได้เลย ตอนที่1เป็นเด็กเรียนหมั่นเพียรเรื่องรัก ผมเองณทีคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือยังไม่มีใคร ใจผมมันว่างสุดๆ ทำไมมันชักจะทำตัวยากจังวะ คิดดูเอาเองก็แล้วกัน มองไปสิ เด็กมัธยมสมัยนี้เข้าถึงกันง่ายจะตาย ตอนม.ต้นผมยังเป็นตัวเองสูง ให้ตายเถอะ ก็มันเป็นเด็กอย่าไปถือสา เอาเป็นว่าสมัยนี้เด็กๆเขามีแฟนกันเร็ว บางคนตั้งแต่อายุ 12 เลยมั้ง หรือเด็กกว่านั้น แต่ผมนี่สิ ต้องวนเวียนกลับมาจุดเดิมตลอด มันเหนื่อยนะเว้ย ที่จะต้องเรียนมากกว่ารัก ผมเอาแต่นอนคิดว่าจะทำยังไงดี ในช่วงที่ตัวเองเพิ่งเข้าม.4 บอกได้คำเดียวว่า การย้ายโรงเรียนใหม่นั้นหอมหวานซะไม่มี คิดดูสิ ทั้งเพื่อนใหม่และสาวๆหน้าใหม่ เห็นแบบนี้เลือดในกายผมถึงกับสูบฉีดและหัวใจคงทำงานหนักแน่ๆ ไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิด ผมที่หน้าตาดีระดับพระเอกขนาดนี้ ถูกบังคับให้เรียนสายวิทย์คณิต ไม่เอาน่า มันน่าเบื่อจะตาย นี่เป็นคำพูดที่พูดกับแม่ก่อนเข้าเรียน ถูกด่าจนหาทางกลับบ้านไม่ถูกเชียวละ เรายังหาทางทำให้เป็นคนฮอตฮิตเป็นที่พูดถึงได้อยู่ ตั้งแต่ตัวเองจับเปียโนตอน 10 ขวบ และเล่นมาจนชำนาญเอาเรื่อง พาให้สาวๆทั้งรุ่นพี่ รุ่นน้องกรี๊ดจนโรงเรียนแทบแตก สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน พวกเราวง Last Boy ไอเชี่ยเอ้ย กูไม่ค่อยชอบชื่อนี้เท่าไหร่หรอก แต่มึงนักร้องและหัวหน้าวงนี่ กูยอมให้มึงละกัน พี่นัททีน่ารักจังค่ะ หนูให้ดอกไม้พี่นะ เอาแล้วไง เป็นเรื่องที่ผมอยากให้เกิดขึ้น ถึงยายชิลลี่กับไอเบลมันจะหมั่นไส้ก็ตาม ทำไงได้วะ คนมันหล่อและมีความสามารถขนาดนี้ จะเก็บไว้ก็เสียดาย จะว่าไปวงเราก็คัดแค่หน้าตานะเนี่ย ถึงผมเองจะมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดไหน ผมก็ไม่ทิ้งการเรียนเป็นอันขาด พยายามจะเป็นเด็กเรียนที่ควบคู่ไปกับเรื่องความรัก เห็นแบบนี้ผมมีแฟนมาแล้วทั้งรุ่นพี่ รุ่นน้อง และรุ่นเดียวกัน ซึ่งผมจะเล่าให้ฟัง แฟนรุ่นเดียวกัน รู้ดี รู้เยอะ รู้จนน่ารำคาญ นาที วันนี้ไปส่งเขาหน่อยดิ พอดีไม่ว่างนะ มึงไม่ว่างได้ไง วันนี้ไม่มีซ้อมดนตรี ไม่มีการบ้าน ไม่มีสอบย่อย ไม่มีงานต้องส่งด้วย อีเชี่ย เปลี่ยนอารมณ์เร็วมาก มึงรู้เยอะเกินไปแล้ว กะจะกลับบ้านนอนพักชิลๆเล่นเกม ดูหนังบ้าง กูก็เหนื่อยเหมือนกันนะเว้ย ถ้าไปส่งคือไม่ใช่ส่งอย่างเดียวไง มันต้องพามันไปซื้อของกินอีกกว่าจะถึงบ้านอ้าวมืดกันพอดี จนแล้วจนรอด ผมก็ต้องไปส่งมันและกลับดึกอีกตามเคย เนี่ยแหละการอยู่ห้องเดียวกันมันรู้ชีวิตและไทม์ไลน์หมด รู้ว่าเราทำอะไรบ้าง รู้ว่าเวลานี้อยู่ไหน รู้ดีไปหมด ตอนนี้กูก็รู้แล้วว่าเราควรจบกัน แฟนรุ่นน้อง เด็กใสๆใจสะอาดสะอ้านเพิ่งผ่านประถมปลาย เที่ยงนี้ไประบายสีตัวการ์ตูนกันไหม เอาแล้วไง กูก็อยากเล่นดนตรีเตะบอล ต้องให้กูตามไประบายสีด้วย การ์ตูนโดเรมอนเหรอ บ้าไปแล้ว ตอนนั้นผมคิดอะไรของผมอยู่ก็ไม่รู้ ก็น้องเขาน่ารักดี ถึงจะอายุน้อยไปหน่อย แต่ใครจะไปสนถ้าจีบติด คบกัน แล้วก็เลี้ยงเอาไว้จนกว่าเราและเขาเนี่ยจะโตไปด้วยกัน ผมคิดในแง่ดีมากเกินไป ก็เด็กมันเพิ่งเข้าม.1 จะเอาอะไรมาก อีกอย่างน้องยังต้องเจออีกหลายคน ดังนั้นไม่ต้องหวังถึงอนาคตข้างหน้า แฟนรุ่นน้องอีกคน เริ่มวัยรุ่นวุ่นวายนัก ตัวเองซื้อขนมให้เขาหน่อยดิ ได้ได้เอาขนมอะไรดีล่ะ มาไม้นี้อีกแล้วนะ กูจะซื้อถูกใจมึงไหม ไม่ถูกใจก็ด่าเละอย่างกับกูเป็นลูกอีก อะไรก็ได้ ได้ได้ เดี๋ยวซื้อมาให้ ผมซื้อช็อกโกบอลมาให้ เป็นอันว่าเธอถูกใจเอามากๆ อร่อยจัง กินเยอะๆนะ มันเป็นใคร คลื่นเสียงแห่งความพิโรธ เมื่อกี้ยังกินขนมอร่อยอยู่เลย เปลี่ยนโหมดเร็วชิบ ผมแค่เจอเพื่อนและคุยเรื่องการแสดง วิชาดนตรีที่จะถึงนี้เท่านั้น ผิดที่เพื่อนคนนั้นเป็นผู้หญิงนี่สิ โชคอาจไม่เข้าข้างผมก็ได้ ที่วนมาเจอกับเด็กไบโพล่า เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย สรุปให้ชัดๆ ได้ไหมว่ามึงจะเอายังไงกับชีวิตกูกันแน่ เห็นผมไปทำรายงานบ้านเพื่อนผู้หญิงเป็นไม่ได้ เกิดเรื่องทันที ต่อให้อยู่ในโรงเรียนถ้ามีสายสืบของนางบอกว่าผมนั่งอยู่กับเพื่อนผู้หญิง เป็นอันว่าอาเพศมาถึงแล้ว น้องเริ่มแตกเนื้อสาวก็แบบนี้แหละ จนผมไม่เป็นอันทำอะไร การอยู่ใกล้ผู้หญิงถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เอาเป็นว่าถ้ามึงจะวุ่นวายขนาดนี้ กูก็จะไม่อยู่ใกล้มึงด้วย แฟนรุ่นพี่ม.6/4 ดีกรีดาวโรงเรียน ขอถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมครับ นี่กำลังเด็กกันอยู่นะ ยังมีหน้ามาขอถ่ายรูปอีก พี่คนนี้ชื่อข้าวหอมครับ อยู่ม6/4 แต่ดันเป็นคนสาธารณะสำหรับทุกคนในโรงเรียน เธอบอกผมว่าถ้าเจอรุ่นน้องขอถ่ายรูปที่ไหน ห้ามขัดเด็ดขาด เพราะนั่นเป็นแฟนคลับของเธอ ถ้าผมยุ่งจะโดนวาจาศักดิ์สิทธิ์ ผมจำต้องเงียบทำตัวเป็นคนใบ้ชั่วขณะ ที่ผมจีบเธอ เพราะว่าเธอเป็นดาวโรงเรียนและเป็นที่สนใจมากทีเดียว แต่ก็แอบคิดเข้าข้างตัวเองนะ ว่าเราก็หน้าตาดีใช่ย่อยแหละ ที่ดาวโรงเรียนยอมคบด้วย เท่าที่ผมจำได้ ผมอยู่กับเรื่องที่แฟนตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะจนชิน แต่ที่เลิกรากันเพราะบ้านเธอส่งไปเรียนที่ต่างประเทศ แล้วเราสองคนก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย ที่เจ็บจนอยากจะพุ่งชนกำแพงเมืองจีนก็คือเธอหายไปโดยไม่บอกไม่กล่าวสักคำ เป็นไงล่ะ ผมขยันเรียนหมั่นเพียรเรื่องความรักขนาดไหน ที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือเกิดขึ้นในปีเดียวเองนะครับ เอาสิ ผมฮอตปานสายฟ้าแลบขนาดนี้จะจีบใครก็ได้หมด แต่ไม่ใช่กับคนนี้ ตอนที่2 ไปค่ายกันไหม เอาล่ะ หลายๆเรื่องเริ่มจะไม่ค่อยสนุก ไหนจากการเรียนการสอนที่หนักเอาเรื่อง ครูในโรงเรียนคงคิดว่านักเรียนเป็นอัจฉริยะมากมั้ง ให้ตายสิ ใครจะเก่งไปซะทุกอย่าง แต่เอาเถอะ ด้วยความที่เลือกเรียนสายวิทย์คณิต ยังไงก็ต้องเตรียมใจไว้ตั้งนานแล้วว่าต้องเรียน เรียน เรียน และเรียนจนไส้แทบจะขาดไปเลย ไม่ต้องสนใจเรื่องรักๆใคร่ๆกันแล้ว ไหนๆก็ม.5 แล้วนี่ มาถึงใกล้จบเทอม2 คงต้องขยันหน่อยเพื่อให้ได้เข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำให้ได้ กว่าจะว่าไปตัวเองยังคิดไม่ออกเลยว่าอยากเรียนในคณะอะไร อย่างน้อยก็มีอีกปีให้ได้คิด ผมหมายถึงตอนขึ้นม.6 นะ ลองคิดดูสิ เด็กมัธยมสมัยนี้ดูคล้ายๆกับเด็กมหาวิทยาลัยเลย เพราะทางโรงเรียนอนุญาตให้ไว้ผมยาว คงไม่ยาวเกินไปกว่าผู้หญิง ใครจะไปไว้ยาวกว่าผู้หญิงกันวะ เอาสิ อย่างน้อยๆผมก็คิดว่าดีแล้วล่ะที่ไว้ผมยาวได้ นี่ไม่นับรวมการแต่งตัวธรรมดาไปเที่ยวนะ แยกไม่ออก อันไหนรุ่นพี่มหาลัย อันไหนรุ่นน้องมัธยม ยิ่งพูดยิ่งเยิ่นเย้อ เอาเป็นรวบขบวนเรื่องราวให้ถึงตอนสำคัญหน่อยก็แล้วกัน แต่ถ้าสั้นไปกลัวจะไม่เข้าใจกัน ขอคิดก่อน หัวใจเต้นผิดจังหวะครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อเพื่อนชวนไปค่ายสร้างหมอ คณะแพทย์เป็นคณะที่ไม่ชอบและไม่คิดจะเข้าไปด้วยซ้ำ คิดดูดิ เราเป็นผู้ชายมากความสามารถทั้งดนตรีกีฬาการแสดง รวมไปถึงการเรียนที่ไม่เคยหลุดจากท็อปของห้องสักที บวกกับหน้าตาที่เข้าไปเรียนนิเทศศาสตร์จุฬาได้สบายๆ แถมมาด้วยลักยิ้มที่สดใสขนาดนี้ พากันใจละลาย ฟังดูดีใช่ไหม ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนหน้าตาดีเบอร์ต้นๆ แต่ไม่เคยรู้สึกหรือมีความรักกับเขาสักที อย่างน้อยก็ตั้งแต่ขึ้นเทอม2 ม.5 ใกล้ปิดเทอมม.5 แล้วนะแก คิดไว้บ้างหรือยังว่าจะเรียนคณะอะไร เปิดเทอมขึ้นมาเราไม่มีเวลามาคิดแล้วนะ ชิลลี่พูดขณะที่รอเรียนวิชาชีววิทยา ซึ่งในห้องจะส่งเสียงดังเป็นกลุ่มๆ แน่นอนว่านอกจากชิลลี่สาวลูกครึ่งอังกฤษที่ไม่เคยเจอพ่อแท้ๆ แต่มัน no สน no care ในทุกเรื่องค่ะ ด้วยความที่มันเป็นลูกครึ่งนี่แหละ หนุ่มๆเลยตามจีบจากประตูทางเข้ายันประตูทางออกโรงเรียน แค่จมูกมันก็กินขาดอย่างไม่เห็นฝุ่นแล้ว ส่วนอีกคนหนุ่มหน้าตี๋สัญชาติไทย เจ้าของตำแหน่งนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน เรียกได้ว่ากวาดมาแล้วทั้งระดับจังหวัด ภาค และระดับประเทศ นี่ถ้าไม่ติดว่ามึงหล่อนะไอ้เบล กูถีบมึงออกจากกลุ่มไปแล้ว อีกคนคือผมที่ไม่ได้เป็นลูกครึ่งหรืออะไรทั้งนั้น คนไทยสัญชาติไทยแท้ๆนี่แหละ เพียงแค่พ่อให้มาดีก็เท่านั้น กูอยากเข้าคณะวิศวะว่ะ แต่ก็คิดไว้หลายๆคณะ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจ แล้วมึงคิดไว้บ้างหรือยัง เบลพูด ขณะละสายตาจากชิลลี่มายังผม ไม่รู้ว่ะ เอาจริงๆก็ปวดหัวอยู่เหมือนกัน เพราะทางบ้านอยากให้เรียนหมอให้ได้ เอาเป็นว่าความเก่งของเราไม่ต้องการเป็นหมอ หมอเนี่ยนะ พ่อกับแม่คิดอะไรอยู่เนี่ย เรียนหมอเหนื่อยจะตาย จะได้ใช้ชีวิตมหาวิทยาลัยเป็นนักศึกษาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นี่มึง ชิลลี่ที่มือสไลด์โทรศัพท์อยู่หยุดนิ่ง อะไรของแกอีกชิลลี่ เบลหันไปถาม อะไร เราไปค่ายสร้างหมอกันไหม ว่าไงนะ พูดอีกทีสิ เราไปค่ายกันไหม ทั้งคู่ตกใจเมื่อชิลลี่ขึ้นเสียง เบาๆก็ได้ไหมชิลลี่ ผมพูดเพื่อให้เกรงใจเพื่อนในห้อง ก็แกบอกให้ฉันพูดอีกครั้ง เธอเสียงเบาเองนี่ เอาล่ะไหนๆมา ไหนว่ามาซิชิลลี่ ค่ายที่ว่าเนี่ยคือค่ายอะไร คือฉันเลื่อนมาเจอพอดิบพอดีนะ ชิลลี่ที่นิ่งเลยเข้าไปในรายละเอียด เอาดูซะ จากนั้นรูปคุณหมอใส่แว่นก็ขึ้นมาให้เห็นพร้อมกับประกาศ รับสมัครน้องมัธยมปลายเข้าค่ายสร้างหมอ ผมใจจดใจจ่อกับการรับสมัครค่ายนี้ ถือเป็นโอกาสดีเลยว่าไหม อย่างน้อยครอบครัวแกก็อยากให้เรียนหมอ ลองไปเข้าค่ายนี้ดูก่อนไหม จะได้รู้ว่าเราชอบหรือเปล่า พูดเหมือนดีแต่ทำเหมือนเดิม เห็นหมอหล่อๆหน่อยไม่ได้เลยนะ เบลพูด ก็แล้วยังไงล่ะ อย่างน้อยๆเขาก็หล่อกว่าแกก็แล้วกัน ชิลลี่ทำตาขึงใส่เบล แต่แกก็ยังหาแฟนไม่ได้สักที แกก็ไม่ต่างกับฉันหรอก ตลอดเวลาที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.ต้นยันม.ปลาย เรามีกันอยู่3คน ไปไหนมาไหนด้วยกัน 2คนนี้ก็ทะเลาะกันบ่อย จนผมต้องจับมัน2คนแยกกันตลอด พอพอ หยุดทะเลาะกันได้แล้ว เล่นเป็นเด็กๆไปได้ ชิลลี่ยังไม่ละสายตาขึงขังจากเบล ทำให้เขาต้องยอมถอยทัพกลับไปทุกที ก็แน่สิ ใครจะไปทนกับสายตาแบบนั้นได้กัน อีกทั้งยังเป็นผู้หญิงเรื่องมาก ไม่แปลกใจตอนที่ชิลลี่มีแฟนจะคบได้ไม่นาน ส่งเว็บรับสมัครมาด้วยนะ จะลองไปอ่านรายละเอียดดูว่ามีอะไรบ้าง พวกแก2คนจะสมัครไหม ผมได้ถามออกไป แน่สิ หมอหล่อขนาดนี้ต้องไปอยู่แล้ว ถ้ามึงไปกูไปด้วย เรื่องค่ายสร้างหมอจบลงเมื่อครูสอนชีววิทยาเข้ามาในห้อง เธอค่อนข้างดุทำให้นักเรียนพากันตั้งใจเรียน ถึงแม้ชิลลี่จะพูดมากก็ตาม แต่เธอทำคะแนนวิชานี้ได้ไม่แพ้ใคร จะแพ้ก็แพ้อยู่คนเดียว เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมเอง เป็นเหตุให้เราสองคนไปแข่งโอลิมปิกชีววิทยาด้วยกันตั้งแต่ม.4 พอขึ้นม.ปลายมาก็ดีหน่อย ในที่นี้หมายถึงวิวัฒนาการทางรูปร่างหน้าตา เพราะตอนอยู่ม.ต้นผมเป็นคนผิวเข้ม ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาหรอก ความอ้วนต่างหากที่พาให้ทุกคนจับจ้องว่ามีหมูตอนในโรงเรียน ซึ่งตอนนี้ผมผอมลงสมสัดส่วน ความเข้มที่มีค่อยๆใสขึ้น ถึงได้บอกไงว่ารองจากพี่เวียก็เรานี่แหละ ตกเย็นกลับมาถึงบ้านตามปกติ พ่อกับแม่ทำงานต่างจังหวัด ทำไมผมไม่ตามพ่อกับแม่ไปน่ะเหรอ เพราะว่าอยากอยู่บ้านที่เดิม บ้านของตากับยาย หลายๆความทรงจำถูกก่อตัวขึ้นที่นี่ และมันก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป ตอนนี้คงไม่ต้องห่วงว่าพ่อกับแม่จะมารบกวน อย่างน้อยพวกท่านก็ส่งเงินให้เรียน มีรถเก๋งไว้ให้ขับ จอคอมพิวเตอร์เริ่มทำงาน สิ่งแรกที่ผมเข้าไปดูก็คือระเบียบการและคุณสมบัติ ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคณะแพทย์เลยด้วยซ้ำ ตัวสับสั่น ฮัลโหลชิลลี่ โทรมาทำไม นาที ฉันมีอะไรจะบอกแกด้วย ว่ามา ค่ายที่เราจะไปเนี่ย ก่อนจบค่ายจะมีการทดสอบเพื่อชิงที่นั่งเข้าเรียนจำนวน2คนด้วย เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น ค่อนข้างไปทางเรียบเฉยมากกว่า ดีนะเว้ยแก ได้เข้าเรียนค่ายที่มีหมอหล่อ แถมยังสอบเข้าเรียนได้เลยด้วย โคตรเจ๋งอะ เอาเป็นว่าเราลองเข้าไปดูก่อน ผมรู้ว่าหน้ามันแสดงความแรดออกมา มันเป็นแบบนี้ทุกทีที่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับผู้ชาย ยังมีอีกเรื่องนะ ฉันขอลอกการบ้านคณิตศาสตร์ของนายหน่อยสิ อ่ะได้ เดี๋ยวส่งไปให้นะ ผมถ่ายและส่งไปให้มันทางแชท ไหนๆ มาดูซิว่าคุณสมบัติต้องมีอะไรบ้าง เป็นเด็กนักเรียนที่กำลังศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5-6 สายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ไม่เคยเข้าค่ายสร้างหมอครั้งใดๆมาก่อน ยกเว้นกิจกรรมอยากเป็นหมอ สามารถยืนยันสิทธิ์ชำระเงินและเข้าร่วมกิจกรรมได้ตลอด ระยะเวลาจัดกิจกรรมคือระหว่างวันที่ 15-22 พฤษภาคม ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองในการเข้าร่วมกิจกรรม ผมคิดได้อย่างนั้น ถือว่าตัวเองเข้าข่าย แล้วเจอกันค่ายสร้างหมอ ผมรู้สึกว่ามันต้องสนุกแน่ๆ ค่ายจะจัดตอนที่เปิดเรียนม.6 ตอนที่ 3 ช็อตตรงนี้ที่หัวใจ เป็นยังไงบ้างแก ชิลลี่ถามขณะเดินออกมาจากห้องสอบ ซึ่งเมื่อเกือบๆ3ชั่วโมงที่ผ่านมา ทุกคนมุ่งมั่นกับวิชาคณิตศาสตร์และชีววิทยา เป็น2วิชาที่ต่างกันสุดขั้ว กระจกบานเลื่อนที่อยู่ในห้องสอบบอกผมว่าภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ไปได้ด้วยดี ผมจึงคิดไปเองว่าชีววิทยาก็จะไปได้ด้วยดีด้วย ถึงแม้เวลาสอนแต่ละครั้งครูแทบจะแหกปากเหมือนจะกินเด็กเข้าไป ชิลลี่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ แต่รักชีววิทยาเป็นชีวิตจิตใจ ฉันว่านะ นับว่าเป็นข้อสอบที่โหดทีเดียว ทำอย่างกับให้เราไปสอบชิงทุน ก็ดูเรื่องแคลคูลัสนี่สิ ออกยากกว่าตัวอย่างที่ครูพิชาให้ทำอีก บ่นเยอะไปแล้วชิลลี่ ไม่ยอมอ่านหนังสือเยอะๆเองนี่ มันยากก็จริง แต่ก็ไม่เกินนิยามที่ครูสอนมาเลย แกก็พูดได้นี่ ยังไงนะ นาทีผู้โดดเด่นไม่เป็นรองใครในสายวิทย์คณิต ขอบคุณที่ชม <laughs> พวกแกสองคนออกจากห้องสอบก่อนฉันอีก ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้เลย เอาน่าชิลลี่ นี่เป็นวันสอบวันสุดท้ายของการเป็นนักเรียนม.5 แล้วเธอจะเครียดอะไรอีก ก็ฉัน ช่างเถอะมันผ่านมาแล้ว ที่เหลือก็ปิดเทอมและก้าวสู่ม.6 ผมพูดปลอบชิลลี่ รู้อยู่แล้วว่าชิลลี่จะเก่งในเรื่องความจำที่ทำให้เธอเด่นในวิชาชีววิทยา ถ้าให้เทียบกับคณิตศาสตร์นั้น อย่าเทียบกันเลย พรุ่งนี้ไปเขียนใบสมัครกันไหม เบลถาม นี่มึงจะไปด้วยเหรอ ก็ใช่นะสิ เราไปเขียนกันที่บ้านแกไหมนาที ชิลลี่เสริม ผมทำหน้าตาสงสัยทำไมต้องบ้านผมด้วย บ้านพวกแกก็มี จะออกนอกเมืองเพื่ออะไร อะไร ก็แกบอกเองนี่ว่าบ้านไม่ค่อยมีใครอยู่ ก็ได้ ผมตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจนัก ซึ่งใจจริงแล้วไม่ค่อยมีใครเข้าไปที่บ้านมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ไกลจากโรงเรียน สิ่งที่แสดงออกทางแววตาของชิลลี่ คือหล่อนต้องการออกนอกพื้นที่เพื่อสำรวจผู้ชาย โรงเรียนอยู่ในตัวเมืองก็จริง แต่ชิลลี่และเบลไม่เคยออกไปนอกเมืองด้วยซ้ำ เวลาจะติวหนังสือกันที ผมก็ต้องบากหน้าเข้ามาในเมือง นี่เป็นข้อดีของการมีรถเก๋งไว้ขับ ซึ่งจะใกล้จะไกลไม่เคยหวั่น เชื่อเขาเลย นี่เราต้องทำการจัดบ้านสักหน่อยแล้ว เพื่อต้อนรับเพื่อน คิดไปคิดมาผมไม่ได้กังวลเรื่องนี้นะ เพราะเนื่องจากอยู่คนเดียวตั้งแต่คุณย่าตั้งแต่คุณตากับคุณยายเสียในเวลาใกล้เคียงกัน ผมคิดมาตลอดว่าจะมีใครมาบ้านอีกไหม จนกระทั่งนางชิลลี่กำลังจะหาเรื่องเข้ามาให้ได้ แต่ก็ช่างเถอะ คิดไปเปลืองพื้นที่ในสมองเปล่าๆ พอนึกถึงเรื่องของคุณตาคุณยายที่แม่เล่าให้ฟัง จำได้ว่าทั้งสองคนนี้รักกันมาก เวลาเรามองทั้งคู่ในวัยที่กำลัง 90 สำหรับคุณตาถือว่าเยอะพอสมควร แต่คุณยายที่อ่อนกว่า 10 ปีคงดูเหมาะสมกัน เพราะเมื่อแก่ไปแล้วเราแยกไม่ออกหรอกว่าใครอ่อนกว่าหรือแก่กว่า เรื่องที่น่าสนใจไปกว่าก็คือทั้งสองอยู่ด้วยกันนานขนาดนี้ได้อย่างไร คุณยายบอกว่าคุณตาไม่เคยจีบคุณยายเลย คุณยายเป็นฝ่ายไปชอบเขาก่อนและยืนยันที่จะชอบไปเรื่อยๆ หลายปีกว่าคุณตาจะใจอ่อน นี่นับเป็นความสามารถและความพยายามของคุณยายเลยนะเนี่ย พอถามว่าอะไรทำให้คุณตาใจอ่อนได้ คุณยายก็ได้แต่ยิ้ม และบอกว่าความสม่ำเสมอกับ Little Pop ความสม่ำเสมอพอเข้าใจ แต่อันหลังมันคืออะไร ผมฟังเรื่องนี้สมัยที่เด็กมากๆ แม่บอกว่าเสียดายที่หลานไม่ได้เจอตากับยายในตอนนั้น พอถามว่าทำไม เพราะวิธีที่ยายบอก แม่ก็เคยใช้ ถึงมันจะนานแต่เศษส่วน ลางๆของมันผมยังจำได้ไม่มีลืม โชคดีที่ไม่มีเรื่องความรักหรือความรู้สึกบ้าบอคอแตกอะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่เป็นตัวเองหรือหายใจแรงๆอะไรทำนองนั้น จึงไม่มีเรื่องที่ให้กวนใจ ตอนนี้มีเพื่อนสองคนก็จะบ้าตายอยู่แล้ว ใช่นะสิ คนหนึ่งก็บ้าสวย หรือจะให้เรียกดีๆหน่อยก็คือรักสวยรักงาม อีกคนก็ไอ้หนุ่มตี๋กวนส้นตีน ให้ตายเถอะ มาอยู่กับพวกมันได้ไงก็ไม่รู้ นี่พวกแก ก็สอบเสร็จแล้วนะ เราไปดูหนังกันไหม ชิลลี่ถามขณะเดินออกจากโรงเรียน และใช่วันนี้พอดีว่าผมพารถเก๋งมาด้วย ชิลลี่ชวนไปไหนมาไหนบ่อย เรียกว่าผลัดกันชวนน่ะ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยนำรถส่วนตัวมาโรงเรียน นั่นคือวันปล่อยผี ปาร์ตี้แหลก แหมทันทีเลยนะชิลลี่ พอเห็นว่านาทีพารถมามีความอยากไปเที่ยวเลยนะ จะว่าไปก็ดีนะเว้ยนาที นานๆได้พักผ่อนสักทีถือว่าไม่เลว ถ้าถือโอกาสนี้ดูหนังร้องคาราโอเกะ และตบท้ายด้วยชาบูแล้วก็ รับรองว่าดี เบลเสริมพวกแกก็ไปกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนี่ เดี๋ยวก่อน คือฉัน ไม่ต้องมีข้อแม้เลยนะนาที ต้องไปเท่านั้น เบลและชิลลี่ช่วยกันจับมือคนละข้างเพื่อกระแนะกระแหนให้ผมไป ผมไม่เคยขัดข้อง แต่ค่าน้ำมันมึงต้องออก พวกนี้มันชวนเที่ยวทุกอาทิตย์ ไม่แปลกใจเลยทำไมพอยิ่งโตขึ้น พ่อแม่ถึงไม่ให้รถขับมาโรงเรียน ทั้งๆบ้านพวกมันรวยจะตาย เพราะว่ามันทำตัวแบบนี้ไง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปกับพวกมันก็ดี ปกติแล้วเนี่ยผมชอบกลับไปซ้อมดนตรีอยู่ที่บ้าน จะเล่นกีตาร์พ่วงด้วยเปียโน ชอบอารมณ์ของเสียงดนตรีที่มันดังอยู่ในห้วงอากาศ มากกว่าการมาดูหนัง ถึงจะชอบร้องเพลงอยู่บ้าง การร้องคาราโอเกะเป็นอะไรที่รับได้ และเรื่องกินขอไม่สู้เพราะเดี๋ยวหุ่นแบบพี่เวียจะหายไป ผมรับไม่ได้ เอาละเอาละ งั้นก็ไปเซ็นทรัลละกัน ผมบอกพวกมันทั้งสองคนก่อนขึ้นรถ ไม่มีที่ไหนดีกว่านี้อีกแล้ว ได้สิ ผมรับอาสาพาทั้งสองไปเลี้ยงฉลองสอบเสร็จที่เซ็นทรัลเฟสติวัล ยังไงที่นี่ก็เป็นที่แรกๆ ที่คิดอยากจะมาทำอะไรหลังจากสอบเสร็จ ส่วนใหญ่อะนะ เชื่อเถอะว่า80%ต้องมาที่นี่กัน ไม่ว่าจะมากับกลุ่มเพื่อน ครอบครัว หรือแฟน เรื่องดูหนังถูกตัดออกไป เหลือแต่ไปกินชาบูกับร้องคาราโอเกะ เนื่องจากคนเยอะหนังที่อยากดูดันไปมีรอบดึก ทั้งๆที่วันนี้สอบเสร็จตั้งแต่บ่ายแล้ว ชิลลี่บอกว่าเราต้องไปร้องเกะก่อน แล้วค่อยชาบู แบบนั้นจะดีกว่า 2 ชั่วโมงเต็มที่ใช้เวลาในการร้องคาราโอเกะ เราเดินผ่านร้านขายนาฬิกาก่อนถึงร้านชาบูชิ ปรากฏว่าคนเยอะตามเคย คงเป็นปีแรกมั้งที่เด็กมหาวิทยาลัยกับเด็กมัธยมสอบเสร็จพร้อมๆกัน เลยมีคนเยอะกว่าปกติ เรียกได้ว่าแน่นร้านเลยทีเดียว แถมยังมีส่วนที่รออยู่นอกร้านอีก ซึ่งเรากลายเป็นส่วนนั้น ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำหรือเคยเป็นกันไหม เวลาที่นำลูกโป่งมาถูบนผิวหลายๆครั้ง แล้วนำขนที่อยู่ตามแขนหรือขาเข้ามาใกล้ จะทำให้ขนชี้ และเราจะรู้สึกว่ามีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้น ครั้งนี้มันต่างกันออกไปตรงที่เราไม่ได้ทำการทดลองนั้นเลย แต่เหมือนอากาศตรงนั้นทำให้เรารู้ว่ามีไฟฟ้ากำลังช็อตผมอยู่ หรือจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาเรารักใคร ไม่ว่าคนที่เป็นสัญญาณบอกว่าเราห้ามเข้าใกล้ หรืออาจจะเป็นเพราะมีบางคนเข้าใกล้เรา ความรู้สึกแปลกประหลาดก็ถาโถมเข้ามาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เราสามคนยืนรอคิวที่จะเข้าไปกินชาบู ในขณะที่มีกลุ่มแพทย์ ไม่สิ เรียกว่านักศึกษาแพทย์เดินผ่านออกมา ซึ่งตอนนั้นผมหันหลังให้กับทางเข้าเพื่อยืนคุยกับเบลและชิลลี่ หลังและแขนซ้ายของผมมันชาเหมือนมีไฟฟ้าดูดเกิดขึ้น ขนแขนลุกชันไม่ทราบสาเหตุ การเดินผ่านของกลุ่มนักศึกษาแพทย์ 8 คน ทำให้ชิลลี่ต้องตาค้างไปชั่วขณะเพราะความหล่อและสมาร์ท วางมาดจนไอเบลยังหมั่นไส้ ผมนิ่งไปพักหนึ่งในหัวเริ่มมีภาพของใครก็ไม่รู้แทรกเข้ามา นาที นาที มึงเป็นอะไรไปอ่ะ ยืนนิ่งแข็งเป็นท่อนไม้เชียว ส่วนนางชะนีนี่ก็อีกคน เห็นผู้ชายไม่ได้ ต้องส่งตาเล็กตาน้อยใส่เขาตลอด เบลเรียกสติผมกลับมา ผมได้ยินทุกอย่างที่เพื่อนพูดแต่มันชาไปทั้งตัว แล้วยังไงจ๊ะ ก็พวกเขาเหล่านั้นหล่อนี่นา โอ้ย กับไอ้กลุ่มเด็กแพทย์ขี้เก๊กอวดภูมิพวกนั้นเนี่ยนะ อย่างน้อยก็หล่อกว่าแกก็แล้วกันไอ้ตี ผมยังไม่เข้าใจความรู้สึกที่ผิดแปลกนี้มากนัก เพราะมันเคยเกิดขึ้นและมีภาพมือคู่หนึ่งที่จับประสานกันปรากฏขึ้นมาให้เห็น มันมาแค่แวบเดียวแล้วก็หายไป แต่นี่จะต่างกันตรงที่มีภาพออกมาด้วย อย่างไรก็ตามมันทำให้ผมเจ็บปวดและทรมานที่สุด จนร่างกายขยับไม่ไหว และตกอยู่ในภวังค์ที่แสนจะหนาวเหน็บ นี่พวกมันหันมามองผม ขอไม่กินชาบูแล้วได้ไหม ผมพูดด้วยน้ำเสียงเรียบราบ ดูไร้ชีวิตชีวา มึงเป็นอะไรไปหรือเปล่านาที เบลถาม จะเป็นอะไรก็ช่างกูเหอะ พอดีรู้สึกไม่สบายนิดหน่อยนะ ท่าทางสีหน้าไม่สู้ดีเลยนะแก ชิลลี่พูด ทั้งคู่เห็นอาการของผมเริ่มไม่ดี เลยตกลงกันว่าจะกลับ ไอเบลยังคิดว่าเป็นเรื่องแปลกที่ก่อนหน้านี้ผมยังดีๆอยู่เลย และตอนนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ผมคิดในใจว่ากูก็ไม่รู้เว้ย รู้แต่ว่าตอนนี้อยากนอน ชิลลี่ให้พ่อมารับกลับที่หน้าเซ็นทรัล ส่วนเบลอาสาจะขับรถผมเพื่อไปส่งที่หน้าบ้านให้ปลอดภัย ดูจากสภาพตอนนี้คงไม่ไหวที่จะให้ขับกลับคนเดียว หลังจากผมถึงบ้านและนอนพักที่โซฟาสีฟ้าอ่อนในห้องนั่งเล่น เบล ว่าไงวะ ช่วยเอาน้ำในตู้เย็นที่ห้องครัวให้กูแก้วนึงดิ ได้ เบลนำน้ำมาให้ผมพร้อมกับบอกว่าผมหน้าซีด มันเลยให้ผมพักผ่อน ผมก็คิดกลับกันว่าใช่ กูต้องการนอน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเร็วแทบไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่ผมจะหลับไป ไอ้เบลให้ผมได้กินยาที่มันเตรียมไว้กับตัวเผื่อฉุกเฉิน ไม่นะ ไม่ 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 ทำไมผมถึงเห็นใครสักคนกำลังตาย ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรแต่รู้สึกว่ามันทรมานมาก ไอ้เบลตกใจที่ผมสะดุ้งขึ้น ตกลงจากโซฟา ผมไม่รู้สึกตัวเองจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ มันพูดขณะเข้ามาห้ามปรามผมไว้ ผมตื่นจากฝันที่โหดร้ายเหลือเกิน เกินกว่าที่ทุกคนจะรับได้ ที่ผมจำได้คือ น้ำ กระตุก สะดุ้ง และกำลังจะตาย ผมได้สติและภาพฝันหายไป มันเหมือนจริงจนแทบจะคิดว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้น ทำให้ดวงตาผมกับไอ้เบลสบกันโดยไม่ได้นัดหมาย เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมตกใจก่อนจะผลักตัวของมัน ที่โง้มเข้ามามองหน้าผมออกไป ก็เห็นมึงฝันร้ายนี่ กูช่วยเอาไว้นะเนี่ย เฮ้อ ไม่ต้องเลย ไม่เชื่อก็ตามใจ เพื่อนอุตส่าห์ช่วย เออ ยังไงก็ขอบใจละกัน ว่าแต่มึงดีขึ้นบ้างหรือยังเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วล่ะ เอาเป็นว่ากูกลับก่อน พรุ่งนี้เจอกัน เบลวิ่งออกไปพร้อมกับคว้ากระเป๋าโรงเรียนสะพายหลังที่วางไว้ข้างประตู บ้านมึงสวยดีนะ และโซฟาสีฟ้าอ่อนนั่น มันพูดก่อนจะวิ่งออกจากบ้าน ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอเบลกลับบ้านอย่างไร เพราะว่าบ้านมันอยู่ในตัวเมืองแถวแถวหลังหอนาฬิกา ออกมาชานเมืองแบบนี้ที่บ้านคงเป็นห่วงน่าดู ยังไงก็ตามแต่คืนนี้สิ่งที่ทำได้คืออาบน้ำและพักผ่อน ไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้มันคืออะไร และอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงและบางอย่างในตัวกำลังเกิดขึ้น ถึงตอนนี้ยังเป็นควันที่ลอยพวยพุ่งอยู่ก็ตาม แต่อย่างน้อยก็รู้สึกได้